สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประวัติ ของข้าว หอมปทุมธานี หรือข้าวปทุมธานีหนึ่งนะครับ มาดูลักษณะเด่นลักษณะด้อยข้อดีข้อเสียนะครับ ข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งนี่ได้มาจากการผสมพันธุ์ระหว่าง สายพันธุ์ข้าว บี เค เอ็น เอ หก หนึ่งแปดสาม สอง อันนี้เป็นพันธุ์แม่นะครับ กับสายพันธุ์ พี ที ที แปดห้าศูนย์หก สาม สองหนึ่ง ที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเมื่อฤดูนาปรังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่ เปรียบเทียบผลผลิตในสถานีและระหว่างสถานี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพและเคมีทดสอบความต้านทานโรค แมลงและก็ศัตรูพืชที่สำคัญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เปรียบเทียบคุณผลผลิตในนาราษฎรทดสอบเสถียรภาพ การให้ผลผลิต พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขยายพันธุ์เป็นพันธุ์หลัก กรมวิชาการเกษตร พิจารณาให้เป็นพันธุ์รับรองโดยใช้ชื่อว่าข้าวพันธุ์ ปทุมธานีหนึ่งนะครับ ลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งก็คือ หนึ่ง เป็นข้าวเจ้า หอมที่ไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถที่จะนำเอาไปปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ ทั้งนาปีและนาปรัง คุณภาพของเมล็ดนี่คล้ายๆพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ ร้อยห้า เมื่อเวลาข้าวสุกนุ่มเหนียวและมีกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ สามารถต้านทาน ต้านเพี้ยกระโดกเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้นะครับ สามารถต้านเพี้ยกระโดดหลังขาวได้ สามารถต้านโรคไหม้ แล้วก็ต้านโรคขอบใบแห้ง ให้ผลผลิตเฉลี่ยก็ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่นะครับ ลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวปทุมธานีหนึ่งก็คือ เป็นข้าวเจ้าหอมไม่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้ทั้งฤดูนาปี และก็นาปรัง อายุของการเก็บเกี่ยวข้าว ปทุมธานีหนึ่งนี่ถ้าเป็นนาดำนี่ก็อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบสาม วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน ส่วนเป็นนาหวานน้ำตรมนะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ วัน ลักษณะลำต้นนี่สูงประมาณ หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตร ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เซนติเมตร ทรงก่อตั้ง ใบในสีเขียวมีขนใบแก่ช้ากาบใบแล้วก็ปล้องสีเขียว ใบธงยาวตั้งตรง ปานกลาง คอรวงสั้น รวงอยู่ใต้ใบธง เปลือกเมล็ดสีฟางมีขนมีหาง กลีบรองดอกสีฟาง เมล็ดเปลือกข้าวเฉลี่ยยาวอยู่ สิบจุดห้าสอง มิลลิเมตร กว้าง สองจุดสี่เจ็ด มิลลิเมตร เมล็ดข้าวกล้อง เฉลี่ยยาวอยู่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร กว้าง สองจุดหนึ่ง เจ็ด มิลลิเมตร และหนา หนึ่งจุดเจ็ดสอง มิลลิเมตร ส่วนระยะการพักตัวของเมล็ดนี่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนครับ ที่จะสามารถเอาไปทำพันธุ์ต่อได้ ข้าวปทุมธานีหนึ่งนี่ค่อนข้างไม่ต้านทานเพลี้ยจักจั่นสีเขียวนะครับนี่อันนี้คือ ลักษณะด้อยหรือข้อเสีย โรคใบหงิกแล้วก็โรคใบสีส้ม ควรใช้ปุ๋ยในอัตราสูงมากไม่ควรใช้ปุ๋ย ในอัตราที่สูงมากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจน อย่างเช่นพวกยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่ถ้าใส่มากเกินไปนะจะทำให้เป็น ฟางอ่อนต้นข้าวล้มแล้วก็ผลผลิตลดลง ก็จะทำให้ข้าวมันอ่อนแอนะครับ ทำให้ข้าวอวบน้ำ นี่ดีคือข้อเสีย ครับนี่ก็เป็นข้อมูล เบื้องต้นที่ผมได้ นำมาเสนอ ก็หวังว่า คงเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร บ้าง ไม่มากก็น้อย ที่จะที่ชาวนาบางคนอาจจะอยากได้ข้าวหอมปทุมไปแล้วก็ จะได้รู้ลักษณะเด่นลักษณะด้อยจะได้เตรียมรับมือถูก เตรียมยา เตรียมแปลงเตรียมให้ถูก ที่จะปลูกข้าวพันธุ์นี้ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ